สวัสดีครับผม ในคลิปนี้ก็อยู่บน Gmail นะครับ บน iPhone ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ เปลี่ยนภาษานะครับ พวกเมนูต่างๆให้มันเป็นภาษาไทยแบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผม วิธีการทำนั้นไม่ยาก มาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยปิดเจ้า Gmail ที่เพื่อนๆเปิดอยู่นะครับ ปิดลงไปก่อน จากนั้นนะครับ ให้เลื่อนหาเมนู Setting นะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ หรือการตั้งค่า ให้กดลงไปได้เลย แล้วก็ให้เลื่อนลงมาทางด้านล่างๆนะครับ ให้หาเจ้าแอป Gmail นะครับผม ชึบๆตรงนี้นะครับ กดลงไปได้เลยครับผม จากนั้นนะครับ มันจะมีเมนูนะครับ ชื่อว่าภาษาหรือว่า Language นะครับ สังเกตไอคอนจะเป็นรูปสีฟ้าๆนะครับ และเป็นรูปโลก ให้เพื่อนๆกดลงไปได้เลย แล้วก็นะครับของเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่แบบนี้นะครับ สังเกตตรงติ๊กถูกด้านหลังนะครับ ให้กดมาที่ภาษาไทยนะครับผม ชึบ ให้ทางด้านหลังขึ้นติ๊กถูกภาษาไทยนะครับ ส่วนของใครนะครับ ถ้าเกิดไม่มีภาษาไทยขึ้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆลองเลื่อนลงมานะครับผม แล้วก็หาภาษาไทยนะครับ จากนั้นก็จิ้มไปที่ภาษาไทยได้เลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด back ไปหนึ่งที แล้วก็ปิดหน้านี้ไปได้เลยครับผม แล้วก็ไปลองเปิด Gmail ขึ้นมาดูนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ พวกเมนูต่างๆใน Gmail เนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วครับผม โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ